สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีครับวัดทับไทรครับ 16 พฤศจิกายน 2563 วันนี้มีผู้เข้ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากนะครับที่วัดทับไทรครับ มีผู้ที่ได้เลขหางประทัดนะครับวันนี้ครับ137นะครับ15ครับ แต่เขาไม่เผยตัวครับ มีมาจำนวนมากเลยนะครับ เขาได้137ครับ15ครับ พอดีภาพมันไม่ชัดครับผมสั่ง37ครับ15ครับ วันนี้มีคนมาจำนวนมากเลยนะครับจอดรถเต็มไปหมดเลยครับที่ลานนะครับมีทั้งรถป้ายแดง มีคนมาสักการะไอ้ไข่ขอพรกันนะครับ วันนี้มาเยอะมากเลยนะครับทั้งวันครับ พอดีผมมาเร็วเลยเจอ ผู้ที่มาสักการะเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งผู้ที่ถูกหวย มา แก้บนกันนะครับ แก้บนไอ้ไข่ครับผมไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดทับไทรครับ อย่าลืมนะครับงวดที่16พฤศจิกายน2563ครับ137 7337ครับ1331ครับ ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดทับไทรครับ วันนี้มีผู้มาสักการะเป็นจำนวนมากนะครับที่วัดทับไทรครับ หลวงพี่บอกว่ามี ผู้ที่มาสักการะในช่วงนี้มาเยอะมากนะครับมาทุกวันทุกวันครับ แล้วยังมี ผม ยังได้นะครับ เลข983นะครับ8338 9889 9339นะครับ งวดนี้เราให้กัน2ชุดแล้วนะครับ137 983ครับ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ วันนี้มีผู้มา สักการะ ไอ้ไข่เป็นจำนวนมากเลยนะครับที่วัดทับไทรครับ มีทั้งมาทั้งรถป้ายแดงนะครับ อันนี้รถป้ายแดงคันนี้นะครับมี4137ตรงกับเลขประทัดเลยนะครับ ท่านผู้ชมลองไปพิจารณากันดูนะครับ นี่นะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายตรงที่ว่า คนเยอะนะครับพอดีเขากำลังยุ่งกันอยู่นะครับ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ครับ ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดทับไทรครับ มีผู้มาสักการะเป็นจำนวนมากครับ มีผู้รับโชคจากไอ้ไข่นะครับได้มาแก้บนกันนะครับวันนี้นะครับ แก้บนประทัด ซื้อชุดทหาร มาสักการะไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดทับไทรนะครับ16 พฤศจิกายน 2563 ความน่าจะเป็นนะครับ อาจจะมาได้ตรงๆนะครับ137ครับ13773 1551ครับ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์นะครับไอ้ไข่โคตรเศรษฐีวัดทับไทรนะครับ เราให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ว่ามีคนมาสักการะไอ้ไข่เป็นจำนวนมากนะครับในวันนี้นะครับ สาธุครับสาธุครับ ขอให้ถูกหวย กันทุกคนนะครับนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เราจะได้นำหวยเด็ดหวยดังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยนะครับ มานำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมนะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับ เราจะได้นำ หวยเด็ดหวยดังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไทยนะครับมาเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับ จากช่องสถานีมีหวยนะครับ EP นี้นะครับ ไอ้ไข่ โคตรเศรษฐีวัดทับไทรนะครับ มีผู้สักการะจำนวนมากนะครับอย่าลืมโปรด กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ